แตงอ่อน เจ้าอยู่ที่ไหนอะแตงอ่อน
เจ้าค่ะ องค์พระงามพระเจ้าค่ะ องค์พระงามพระเจ้าค่ะ
ข้าไม่เคยพบบุรุษใด สง่างามเช่นนี้มาก่อน เจ้าจงมาสมสู่กับข้า
ไม่
หนีข้าไปเลย อยู่กับข้าเถอะ
เจ้าปล่อยข้าไปเถอะนะ เพราะข้ากำลังตามหาลูกหาเมียของข้าอยู่
ข้าไม่มีวันเชื่อท่านหรอก อยู่กับข้าเถอะนะ แล้วข้า จะเลี้ยงดูท่านอย่างดี
คนกับงูจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง
ต้องเจอไม้แข็ง
อโหสิกรรมให้ข้าด้วยเถอะนะ
พระโรสพระเจ้าค่ะ องค์พระงามพระเจ้าค่ะ ได้ยินเสียงก้าวของฉันไหมพระเจ้าค่ะ
องค์ไพงาม นี่พระสวามีของเรานี่องค์ไพงาม นี่มัน คมเขี้ยวของงู องค์ไพงามจะต้องมีชีวิตรอด องค์ไพงาม งามไหมคะ องค์ไพงาม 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 ลืมพระเนตรขึ้นมา องค์ไพงามลืมพระเนตรขึ้น องค์ไพงาม หม่อมฉันดูดพิษงูออกจากพระองค์แล้วนะเพคะ ถึงหม่อมฉันจะต้องตาย แต่องค์ไพรงามก็ต้องมีพระชนชีพอยู่ ลืมพระเนตรขึ้นสิเพคะ ลืมพระเนตรขึ้น ถึงแตงอ่อนจะตาย แตงอ่อน จะหารากไม้สมุนไพรมาดูแลพระองค์ องค์ไพรงาม องค์ไพรงาม ท่านเทวาอารักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยดลบันดาล ให้พระสวามีของเรารอดจากความตายด้วยเถิด เพื่อองค์ไพรงาม ได้โปรด ช่วยองค์ไพรงามด้วยเถิดองค์ไพรงามด้วย ช่วยด้วยเถอะนะ ท่านเทวาอารักษ์ ช่วยพระสวามีด้วย องค์ไพรงามเพคะ องค์ไพรงาม องค์ไพรงาม
เจ้าหญิงแตงอ่อน
เจ้าหญิงแตงอ่อน
ใจ ร้อนร้อนเมื่อรักเราราง